สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับสามไข่สุดซ่านะคะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวเพลาเพลินนะคะ เพลาเพลินที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราพาเด็กๆนักเรียนนะคะ มาทัศนศึกษาด้วยนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะก็คือ พี่พี่วิทยากรนะคะ ก็จะมารวมตัวน้องๆนะคะ กันในอาคารหลังนี้นะคะ เรียกว่าอาคารด้วยรักและภักดีนะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ มีการตกแต่งที่สวยงามมากเลยนะคะ ดูอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือพานักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยนะคะ คุณครูนะคะ ก็คือขอรีวิวนะคะ แหล่งเรียนรู้นี้นะคะ เผื่อมีท่านไหนสนใจอยากมาดูมาชมกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นดอกไม้นะคะ ทำเป็นรูปช้างเผือกนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ พระ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ มาอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เป็น ดอกไม้นะคะทำเป็นช้างนี่อีกมุมหนึ่งนะคะ จะเป็นพระราชกรณียกิจนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ออกจากอาคารนะคะ เราก็จะไปที่โรงเรือนนะคะ จะผ่านซุ้มต้นไม้นะคะ ร่มรื่นร่มเย็นมากนะคะ คุณครูขอเซลฟี่ก่อนนะคะ เข้ามาในโรงเรือนนะคะ เข้ามาก็จะเจอดอกกระเจียวนะคะ สีชมพูนะคะ หรือปทุมมาศนะคะ สวยงาม ที่มองไปตรงนู้นนะคะ จะเป็นรูปมือนะคะ มือเทคโนโลยีนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ นี่จะเป็นสัตว์นะคะ ที่ทำจากขวดน้ำนะคะ รีไซเคิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมือเทคโนโลยีนะคะ ที่จะเป็นทำมาจากคีย์บอร์ดนะคะ สร้างเป็นมือเทคโนโลยี นี่ก็ทำมาจากฝาแก้วน้ำ ฝาขวดน้ำนะคะ มุมนี้จะเป็นการ รีไซเคิลนะคะ ต่อมานะคะ ออกนอกอาคารมาเรื่อยๆนะคะ ร่มรื่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นมุมโรมิโอแอนด์จูเลียตนะคะ ไม่ได้เดินเข้าไปนะ เข้าแค่นี้ก็จะไปโรงเรือนที่สองนะคะ สำหรับโรงเรือนที่สองนะคะ จะเป็น พวกเฟิร์นนะคะ อืม เต็มเลยนะคะ เข้ามาเย็นสบายค่ะ เย็นร่มรื่นดีข้างนอกแดดร้อนนะคะ เข้ามาในโรงเรือน แต่ละโรงนะคะจะเย็นสบายมากนะคะ มีพืชให้นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ จะมีการจำลองไดโนเสาร์นะคะ นี่จะเป็นเหมือนยุคดึกดำบรรพ์เนาะ แล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะคะ เด็กๆก็จะมีหนังสือนะคะที่พี่ๆแจกให้นะคะ ศึกษาไปด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนช้างแมมมอสนะคะ ทำจากเขาฤาษีนะคะ เดินออกมานอกโรงเรือนนะคะ ก็จะเป็นพวก Bird of Paradise นะคะ พวกพืชต่างๆนะต่อไปโรงเรือนนี้นะคะ ก็จะเป็นสับปะรดสีนะคะ แล้วก็พืชกินแมลงนะคะ พืชกินแมลงก็จะมีอะไรล่ะคะ มะข้าวมะแกงลิงอะเนาะ เนี่ยสับปะรดสีสวยงามนะคะ มีการตกแต่งนะคะ โดยใช้กิ่งไม้ หรือไม้นะคะ ทำเป็นรูปสัตว์นะคะ ก็จะบอกอว่าสับปะรดสีมีชื่ออะไรบ้าง นี่นะคะ นี่มีเยอะแยะสวยงามมากนะคะ ถือว่าเยอะ เยอะที่สุดที่เคยเห็นมาเลยแหละค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ มีดอก คือไม่ใช่มีดอก คือใบเขานะคะ คือสีสันสวยงามนะคะ หลากสีชมพูนี่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีการทำดอกไม้ตกแต่งเป็นผีเสื้อนะคะ อันนี้เป็นหอยนะคะ มุมนี้น่ารักค่ะ เหมือนนางเงือกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีหอยนะคะ ออกมาจากโรงเรือนนะคะ ร้อนมากเลย มาโรงเรือนที่สี่นะคะ อ่า โรงเรือนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นภาพป่าไม้กว้างใหญ่นะคะ คือมีที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ จะเป็น รูปปั้นเต่าเนาะ แล้วก็จะเป็นมุมโน้นก็จะเป็น อืม สัตว์ ใช่ไหม สัตว์น้ำนะคะ อืม แล้วก็มันรูปด้านนู้นก็จะเป็นเหมือนเอ่อ เอ่อขั้วโลกเหนือนะคะ อืม เด็กๆตื่นเต้นมากนะคะ สวยงามค่ะ ชอบนะคะ ต่อไปโรงเรียนที่ห้านะคะ จะเป็น เป็นเหมือนทะเลทรายนะคะ ก็จะมี ต้นแคนตัสนะคะ หรือกระบองเพชรนะคะ เล็กๆนะคะ สวยงามนะคะ กระบองเพชร แล้วก็จะมีพีระมิดนะคะ พีระมิด อาจจะเป็นพืชเหมือนพืชทะเลทรายนะคะ มาตรงนี้นะคะ เป็น ช่องตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปเหมือนหุ่นนะคะ การแต่งกายของ ของคน ทะเลทรายเนาะ หรืออะไรสมัยก่อนนะคะ สวยงามนะคะ อืม นี่กระบองเพชรขนาดใหญ่ แล้วก็มีจำลองรูปปั้นอูฐนะคะ อืม สฟิงค์นะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ ตรงนี้ร่มรื่นค่ะ เดินมาเรื่อยๆ แต่แดดร้อนจริงๆนะคะ แต่ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ อ่าโรงเรือนต่อมานะคะ อันนี้จะ เป็นแบบเหมือน เศรษฐกิจพื้นบ้านของเราเนาะคะ มุมนี้เป็นมุมกัญชานะคะ กัญชากัญชงให้ความรู้กัญชากัญชงนะคะ มาดูมุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมผ้าไทยนะคะ ผ้าพื้นเมืองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีรูปพระพันปีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็น ต่อไปด้านขวามือนี้นะคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นมุมกัญชาเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้ นะคะ แล้วก็จะเป็นของพื้นบ้านของเราเองนะคะ เป็นการจำลองการทำผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าไทยนะคะ แวะเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ สวยค่ะ กว้าง นะคะ ดูสะอาดมากนะคะ ตรงนี้ที่ล้างมือนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่า มีกระจกบานใหญ่ด้วยนะคะ ห้องน้ำสะอาดค่ะ น่าเข้าน่าใช้มากเลยนะคะ พอดีอยากเข้าห้องน้ำมาก็จะแวะมารีวิวห้องน้ำให้เนาะนะคะ ออกจากห้องน้ำนะคะ ก็จะรอขึ้นรถไฟฟ้านะคะ รถของ บริการของเพลาเพลินนะคะ รับนักเรียนของเรานะคะ ไปจุด ชมรอบๆนะคะ จุดต่างๆนะคะ เขาก็จะมีวิทยากรนะคะ บรรยายไปว่าอาคารนี้อะไรๆเราเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ชมดู รอบๆของ บริเวณของเพลาเพลินนะคะ พื้นที่เขากว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอาคารเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ด้านไกลๆนู่นก็จะเป็นศาลาให้ความรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ คือเหนื่อยค่ะ มันพื้นที่เยอะมากนะคะ นี่ก็จะเป็นศาลา เกี่ยวกับยานะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ พอดีลงรถมาแล้วนะคะ จะพาเข้าไปดู ว่าข้างในจะมีอะไรนะคะ ข้างในนะคะจะมีการนวด นะคะ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆนะคะ ยาสมุนไพรต่างๆจำหน่ายค่ะ เราออกมาดูเด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมการเพ้นท์นะคะ เพ้นท์กระเป๋าผ้านะคะ ถ้าเกิด บุคคลทั่วไปนะคะก็จะจ่ายตอนนี้ก็คือใบละห้าสิบบาทนะคะ แต่เด็กๆฟรีเพราะว่าโรงเรียนจ่ายให้แล้วนะคะ ในการมาครั้งนี้ทั้งค่าที่ค่าเข้าทุกอย่างในนี้นะคะ โรงเรียนจ่ายมารวมทั้งกิจกรรมด้วยนะคะ ก็จะมีให้เด็กๆเลือกว่าจะใช้จะทำอะไรด้วยนะคะสำหรับ อันนี้ก็คือลองทำนะคะ ก็คือทำไปฝากลูกๆนะคะ คนละใบใบละห้าสิบบาทนะคะ สำหรับมัธยมก็จะเป็น ทำผ้ามัดย้อมนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่สนใจจะมาทำกิจกรรมมีหลายอย่างให้ ให้ให้เลือกนะคะ ก็จะมีการทำน้ำยาทำน้ำหมักอะไรมากมายนะคะ อ่าเพ้นเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะ ตากแดดนะคะ ให้แห้งก่อนถึงจะได้นำมาใช้ได้นะคะ เด็กๆก็จะตากไว้ก่อน แล้วก็ไปเยี่ยมชมที่ต่างๆ แล้วก็กลับมาหยิบของตัวเองนะคะ มาโซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนนักสำรวจนะคะ ตรงนี้จะเป็นมี ของเล่นนะคะ ของเด็กๆนะคะ การละเล่นมีร้าน ร้านอาหารให้ซื้อนะคะ มี สัตว์เลี้ยงนะคะ ให้นมได้นะคะ ก็เป็นที่ผ่อนคลายเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ซื้อไอติมกันนั่งกินนั่งเล่นกันไปนะคะ มีกรงสัตว์นะคะ ให้ดูแล้วก็มีเหมือนสนามเด็กเล่นเล็กๆ เด็กๆก็เล่นกันไปนะคะ บริเวณนี้เหมือนเป็นที่ผ่อนคลายนะคะ ก็คือได้ความรู้มาเยอะแล้วนะคะ ก็เล่นกันสักหน่อยนะคะ เป็นที่ปลดปล่อยของเด็กๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลานะจำลองนะคะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ให้รับประทานได้นะคะถ้วยละยี่สิบบาท ถูกมากนะคะ เด็กๆอิ่มพอดี ตรงนี้จะเป็นข้ามสะพานไปนะคะ จะเป็นข้างหน้า นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของฝากใหญ่มากเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ข้ามสะพานไป คือพื้นที่กว้างมากนะคะ จะมีห้องจัดเรียงนะคะ ร้านอาหารนะคะ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะคะ เด็กๆพาเข้าไปตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนของเก่าสมัยก่อนนะคะ ที่แบบว่าบางคนก็เกิดไม่ทันนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเก่าๆ ร้านขายของเก่าๆสมัยก่อนนะคะ นะคะ เด็กๆไม่เคยเห็นนะคะ ตื่นเต้นคือจำลองให้ เห็นว่าสมัยก่อนร้านเป็นยังไงนะคะ มุมนี้เป็นมุมของเล่นสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนไม่ได้มีโทรศัพท์นะ เด็กๆก็ไม่เห็นของเล่นสมัยก่อนนะคะ การเล่นนะคะ ของเล่นเครื่องเล่นนะคะ สมัยก่อนนะคะ มุมต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังสือเก่าๆนะคะ แล้วก็จะเป็นของเก่า สมัยก่อนนี่เป็นเตารีดนะคะ เตารีดที่ใช้ถ่านนะคะ ถ่าน เอา ถ่านไฟนะ แล้วก็จะเป็นเครื่องใช้เก่าๆนะคะ มีโทรศัพท์เก่า มีพิมพ์ดีดนะคะ พิมพ์ดีดเก่าๆ นี่เด็กๆสนใจเนาะ แปลกไม่เคยเจอโทรศัพท์แบบกดหมุนนะคะ จะเป็น ก็จะเป็นพิมพ์ดีดนะคะ สมัยก่อนนะคะ เป็นนี่จะเป็น ตะเกียงนะคะ ตะเกียง อันนี้ก็ไม่ทราบว่าอะไรเนาะ คือถ่ายแล้วลืมอ่านนะคะ ก็จะบอกไว้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ช่างสมัยเก่า วิทยุสมัยเก่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ มาหลังนี้นะคะ เรียกว่าลูกจีนนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ มาจากเมืองจีนเนาะ อันนี้จะเป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะ จากเมืองจีนนะคะ อันนี้เป็นเรือเรือสำเภานะคะ เรือใหญ่นะคะ ก็จะมีเขียนบอกว่า อันนี้คืออะไรอะไรนะคะ ให้ความรู้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คือ ตรงนี้ก็ศึกษาได้เลยนะคะ น่าสนใจมากนะคะ ทุกที่น่าสนใจหมดเลยนะคะ ออกจากลูกจีนมานะคะ ก็จะไปที่บ้านแมลงนะคะ บ้านแมลงนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับแมลงความเป็นมาของแมลงนะคะ ข้างในก็จะเป็น แมลงต่างๆนะคะ จะอยู่ในกล่องที่สตาร์ฟไว้นะคะ จะจะเป็น แมลงที่ ที่ถูกสตาร์ฟนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับแมลง ชื่อแมลงตรงนั้นนะคะ เป็นแมลงสตาร์ฟนะคะ มีผีเสื้อมีแมลงต่างๆมากมายนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับแมลง นะคะ เด็กๆได้ความรู้มากมายจากเพลาเพลินนะคะ ก็ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ฝากกดติดตามช่องสามไข่สุดซ่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ